ชอชอก็นักแสดงหนุ่มร้อยองให้เจอชาเช่งตัดผมตัดหูร้อยเองขอความเป็นธรรมทำเอาแฟนคลับหลายคนแอลักแห่ไห่โฮกำโฮกำลังใจลักนักแสดงหนุ่มโอ๊ตไอมิวมีจากซีรีส์ซีรี Beyond the S ทาเส้นทางโซ่รักที่ทีพีตดวงดาวที่สังสกัดบอกัดริสริสัตเอ็มโฟลเอนเตอร์เทนเอมนแม้จำกัดการหลังหมิงลักจ้าใจตัวตะร้องไรโฮอัดขอัดลิประบายความลิทุกทุกใจผ่านภัยติ๊กตอกโอ๊ตเมลโดยบอกว่าโวในวันวัดที่ ยี่สิบแปด ที่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ไผ่ที่อ่านมาไผ่ผมไปรับบริการรีตัดผมตะที่ไรที่อ้านไรตัดผมตะย่านทองหะย่ายล่อโลแล้วเลกิจกิอุบัติอุติบันเหติตุช่างเช่ตัดผมตะตัดตะหูและเย็บไปเจ็ดเข็มครับหลังจากลักนั้นทางนาช่างเช่จ่ายเจค่าโค รักษาพยาบาลไป หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทและไม่มีแม่การมีรับผิดชอบอะไรเอพีพินเอพีเอติมนอกจากตีนี้คนนี้รับมีการเจรจาไปแอมีลัวโลหนึ่งครั้งร้าช่างเช่ตัดผมไอตะไม่แม่ให้แค่โฮโคสินไหมใดๆสิทดแทนแต่จะไอไต่โฮให้เงินนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปทำประกันกัดที่ไพ่ที่วงไพ่กับกัดบัตรเครบัณฑิตคดีรับซึ่งผมไอซึ่งไม่แม่เข้าใจเหไข้เมือนมือกันกัดว่าจะโวให้ไปโฮคุ้มครองตอนไหนคุในเมื่อผมเอมือเจ็บตัวไปแอตะลัวและบอกว่าจะโวดูแลดูเรื่องแผลเรื่อเป็นแต่พอไต่สังสกัดผมกัดทักถามไปทันก็ก็แม่มีแม่การมีรับผิดชอบใดๆผีกลับลักเงียบเฉยงี้ตอนนี้ผมเอนี้เป็นแผลเป็นที่ติที่โงติหูเด้หูอ้านขวากเด้รับและเสียสีสุขภาพสุจิตมากๆจิผมในฐานะนักแสดงตัวตะเล็กๆคนหนึ่งเนื้อผมไม่สามารถเม่เรียกรีร้องอะไรไรเด้เลยโยกเด้รับทั้งทั้งทาที่ผมโดนที่ตัดตะหูหูไทยไทยไทยวันวัดนี้ผมนี้จึงรวบรวมความกอจืดล้าโลที่อยากจะที่ติดติต่อแต่พี่พี่พี่สื่อมวลชนในการขอความสื่อช่วยเหเช่ลือลือเพื่อความเพื่อเป็นธรรมครับ